สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ เวลาประมาณ จะหกโมงแล้วท่านผู้ชมจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม นะครับบ่าวเฒ่าก็กลับเข้ามานะครับ จากออกไปทำไปทำงานนะไปถ่ายคลิป นะประมาณสี่โมงพี่น้องสี่โมงแลงไฟดับ นะครับ เพิ่งไปตลาด คลองถมตลาดนัดมาท่านผู้ชม แอบ ได้ของมากับเขาวท่านผู้ชมไปซื้อกับเขาว นะครับได้มาหลายอย่างหลายแนวอยู่จังไปเบิ่งน้ำกัน อ่า หอยมาล่วงพ่วงผัวท่านผู้ชม ยายอ้วนเพิ่นมามาแล้วว่าสั่น อ่า เสร็จละ เปิดประตูก่อน อ่า เอานะครับ ยายอ้วนมาแล้ว ยาคือของเต็มอยู่
เฮ้ย
พาไปตลาดนัดมาบ่
แม่น
อ่ะสวัสดียายอ้วนสวัสดียายจอย
เออ
พากันไปตลาดได้ยังมาล่ะ
ได้หลายอย่างเยอะ
อ่ะ
ได้ปลาได้เห็ด
ได้ปลา
ได้ อันมะพุงได้
อ่า
ได้หัวไข่โอก
หัวไข่อก
หัวไข่โอกกับมะเขือ
อ่าได้ยังก็หัวไข่อก
นี่หัวไข่โอก
เคยกินมั้พี่น้องหัวไข่อก
นี่ยายอ้วนมัก แต่ยายอ้วนเห็นยายอ้วนจะบ่พลาดเลย
เออ
กับขอบคุณจี
เอาบ่าวเฒ่าก็ได้ไอ้อันนี้ของซื้อมา ไอ้ยิบให้ผมนะจริงเฮียอันนี้เอามาฝากขึ้นนี่
ปลาเผา
ปลาเผาอันนั้นของผมดอกนะอันแยกออกไปนะ
เออ
อันนั้นไม่ยังในแยกยิบออกไปเบื้องในน่ะ
เออ
มีปลาผม
เออ
บ่าวเฒ่าเจ้ามาหนึ่ง
เออ
ขั้วบานเจลอตเตอรี่แหละกับบักทั่ว
ตัว
เออบักบัก
อ่า
อืม
น้ำ
บักทั่วบักน้ำมาหนึ่งใส่
เออบัก
น้ำใส่
ปลา
น้ำ
ปลา
กับบักบักน้ำกับบักเอนั่น
กับบักอันน้ำเต้าบ่
บักอือน้อย
อื้อน้อย
บักอื้อน้อยนึงเพิ่น
อ่า
บักอื้อน้อย
บักอันบักน้ำเต้า
เดี๋ยวมาหนึ่งใส่ปลาทั่วมาตำ
ใส่ปลาทั่วมาตำตอน
แล้วก็อันนั้นอันนั้นพระอีตูมาใส่อ่าใส่หนึ่งปลาท่านผู้ชม
เออ
ได้หนึ่งปลา
ใส่ดับอ่าใส่หนึ่งปลาดับกินดับกินเอานี่ ปลาเผามาให้ กับไอ้ใส่กรอก นะใส่กรอกนะ
ก็ เออ
เออ ได้ปลาเผากับใส่กรอกมาให้ท่านผู้ชม
อันนี้คือของมักได้อ้วน
ยายอ้วนมาหอดจากโมงยายอ้วน
สี่โมงกว่า
ยายอ้วนมาหอดสี่โมงกว่า
แมน
สี่โมงเช้า
แมน ออกจากบ้านสามโมง
แต่เกลือสินสามโมง
แมน
ผู้ใดมาส่ง
อันลูกเคย
ลูกเคยมาส่งท่านผู้ชมเอานะครับเย็นนี้พี่น้องครับเย็นวันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เอฟ ซี ก็รอกระทามกันเข้ามาหลายนะครับปู่เสรีนะครับผม อ่าเลขเด่นที่ว่าเดินดีท่านผู้ชมสองตัวมาตัวนะครับมาทุกงวดนะครับงวดที่ผ่านมาสาม สามมาทั้งบนทั้งล่าง ท่านผู้ชมนะครับเราก็จะพาไปรับชมเลขวิ่งล่างนะครับผม จากเจราชบุรีนะครับผมสายเจราชบุรีงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมจังไปฟังไปเบิ่งน้ำกัน เพิ่งไปตลาดมาไฟกระดับท่านผู้ชม
ไฟดับ
ไฟดับอ่า
ดับแต่สี่โมงพอดีน้ำว่าท่านได้เต็มเลยไฟดับ
อ่า ไฟดับมันดับตั้งแต่จักโมง
โอ้ยดับแปดสี่โมงนี่ล่ะ
อืม
จะแกงผักหวานใส่เห็ด
มันแรงบ่
เออกับปลาเผาอาจจะมาทำ
เอาละปลาบ่ต้มบ่ที่ซื้อมามันเนี่ย
ว่าจะซื้ออื่น
จะต้มมื้อ เออมื้อแรงสองเท่าเพิ่นว่าจะแกงเห็ดใส่ผักหวาน
แกงเห็ดใส่ผักหวานครับปลาเผา
อ่ะนี่
ซื้อมาละอันนี้ปลานี่ไปแกงต้มอื่นใส่ผักกระแง่งกับตำบักหุ่ง
อืม อันนี้เห็ดนังเอ่อเห็ดเฟี้ยง
เห็ดเฟี้ยงแกงใส่ผักหวาน
แกงใส่ผักหวานก็กินกับมันบ่ ปลาเผาได้ซื้อมาให้เด้
ปลาเผาเนี่ย
อ่าใส่กรอกนะลองซิมเบิ่งนะใส่กรอกนะ เออ เอาท่านผู้ชมจังไปพ้อกันอยู่บ้านเจลอตเตอรี่นะครับผมอ่าลูกศิษย์ปู่เสรีสกลมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวจังไปพ้อกันจังไปฟังน้ำกันนะครับ ไปท่านผู้ชมมาแล้วนะครับ เพื่อนบ่าวเฒ่าหมู่บ่าวเฒ่านะครับผมลูกศิษย์ปู่เสรีสกล นะครับ กำลังกำลังมืดพี่น้องนะครับ หน้าร้อนมืดซ่าพี่น้องนะครับบ่คือหน้าหนาวหน้าหนาว ค่ำเร็วมืดเร็ว นะครับ นะเพิ่นก็มาขายไก่ย่างซุมื้อท่านผู้ชม นะครับผมใส่ละย่างไปทางใดล่ะ แม่หมูก็มาแล้ว นี่แหละครับเพื่อน เพื่อนบ่าวเฒ่าจะได้เปลี่ยนเบาะบ่งวดนี้เอาให้ได้เปลี่ยนเบาะเด้อ
มันบอกว่าให้ดีใจล่วงหน้าเลยนี่ล่ะ
ปู่บอกให้ดีใจล่วงหน้า
ดีใจไว้อย่าอย่าให้สำรวมเลย หลังเลขออก
บ่ถามปู่นะปู่งวดนี้จะได้เปลี่ยนเบาะบ่ <laughs> เอา
ไปเรื่อยๆละ
แม่นของเพิ่นอยู่เด้
ไปมั่ง
งวดที่แล้วนี่เพิ่นให้ตัวใดก็
ในสามแปด
สามแปด บ่าวเฒ่าย่ำ เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับเลขปู่เสรี นะครับสองตัว มาตัว อ่า บอกค่อยมาน้ำกันเนาะ
บ่ค่อยฮักกันปานใด
บอกค่อยมาน้ำกัน
แต่ว่างวดนี้ฮักเที่ย
อ่า มาทุกงวดได้พี่น้องได้สองตัวมาตัวมาทุกงวดเอาเป็นเลขเด่นเลขวิ่ง อ่างวดที่แล้วสามแปดสามมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ทั้งบนล่างหกสามกับสามสอง
เออหกสามกับสามสอง โอ้ เนี่ย ได้เปลี่ยนจะได้เปลี่ยนเบาะบ่พี่น้องงวดนี้เอา นะครับหาได้เปลี่ยนเบาะได้พี่น้องได้ เอฟ ซี หัง หังทักตลอดดิเนี่ย เบาเท่าเปลี่ยนเบาะให้มูแน่
เดี๋ยวว่าแล้วเศร้าแล้วไปทางหกเก้า
นี่มันจะได้เปลี่ยนเบาะนี่ พี่น้อง เลขเบาเท่าเน้นตัวนี้ละเอา มาฟังน้ำกัน ไปหาปูมาเมื่อเช้านี่
ไปเมื่อแล้วเศร้านั่นช่วงสี่โมงกว่าเลยแหละ
อ่ะ
เพื่อนในหกเก้า
ให้หกเก้า
ดีใจไปเลยว่าซั่น
ดีใจไปเลยอีกแล้ว อ่า เอาท่านผู้ชม ถามปูในบ่ <laughs> มันจะมาน้ำกันบ่งวดเนี่ย
เพิ่นก็ว่าเวลาเรียกออกแล้วก็ดีใจเพราะประมาณไม่ดีใจหาย
ดีใจไรดีใจเพราะประมาณ
เออเพราะประมาณเพิ่นบอกกันหกเก้าน่ะ
หกเก้า คู่เดียวคือเก่าได้พี่น้องเด้อนะครับปู่เสรีสกลนะครับบ่หลายตัวดอกเออแต่ละงวดนะครับคู่เดียว นะครับบ่าวเท่าบ่าวเท่าก็ย่ำตลอดนะครับว่าเลขปูนี่สองตัวมาตัวอืม บ่ค่อยมาน้ำกัน
วันนี้ละ
นี่นี่ถ้าเก้ามานี่ท่านผู้ชมถ้าเก้ามานี่ ถ้ามาตัวนี้เด้อจะเปลี่ยนเบาะให้
เก้าศูนย์
เออถ้ามาตัวนี้จะเปลี่ยนเบาะให้ <laughs> เออ ถ้าติดเก้าปู ถ้าเก้ามากกับเก้าศูนย์ เก้าสามเก้าห้า ปูว่าหกเก้าวะ
หกเก้าหกเก้า
เออหกเก้าท่านผู้ชม
บ่ต้องกลับก็ได้
อ่าเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ได้พี่น้องเด้อ
โอ้ ให้ตรงๆเลย
มันให้ตรงๆเลย
อ่า
ค่ะ
บ่จำเป็นนะนะ
บ่จำเป็นบ่ต้องกลับ
อืม
ป๊าดคือสิคักแต่เนาะบัดโอ้กักมากปัญญังวะเนาะ
โอ้มักไปแล้วแม่หมู อ่า
ค่ะ พอดีเลย
พอดีเลยเออพี่
ค่ะ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวจังจะถามแม่หมูนะครับเพราะว่า มื้อนี้นะครับเพิ่นว่า เจราชบุรีนะครับท่านผู้ชมเลขวิ่งล่างล่างอย่างเดียวสายเจราชบุรีได้มาแล้วบ่แม่หมู
ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ คุยกันกับเจเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวจะบอก <laughs> ก็มัด
จังไปฟังน้ำกัน
มักแท้ของปู่เสรีนี่ฮะ
กับเพิ่นก็บอกว่าให้ดีใจไว้ก่อนโลด
ให้ดีใจไว้เลยแมันบ่
อ่า
ล่วงหน้าไปเลย
ป้าดแม่หมูก็คือดีใจล่วงหน้าแล้วเนาะจะเป็นจังไดเนาะบาดเนี่ย
หกเก้า
หกเก้า
เออเอาท่านผู้ชมหกเก้านะครับเนาะเดี๋ยวเบ้าเถาจึงเขียนให้เบ้าเถาก็ย้ำตลอดได้อพี่น้องเด้อจับคู่บ่ค่อยเข่านะครับเลขปู่เสรีสกลนี่ส่วนมากจะเด่นนะครับสองตัวมาตัวนะครับบ่ค่อยมาน้ำกัน แต่ว่าก็แค่คู่เดียวพี่น้องถามมากก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
สมหวังนั่นล่ะ
นี่แล้วถ้าเก้ามากนี่แหละ ถามมาตัวนี้จะเปลี่ยนบ่ให้เด้อ
โอ้แม่นบ่ล่ะพี่
อ่าเก้าศูนย์นี่ อ่า
ก็เป็นไปทั้งสองอย่างทั้งเก้าศูนย์ทั้งหกเก้านั่นล่ะ
ทั้งเก้าหก
ทั้งหกเก้านั่นล่ะ
อ่ะ ไอ้กรวย
ตะวินก็ยิ้มไว้
ไม่รู้ตำแหน่งแล้ว
สวัสดีครับตะวิน
ค่ะก็ สวัสดีค่ะตะวิน
สวัสดียามเย็น
ครับ
ชอบไหมตะวินก็เนี่ย
ชอบเอาไปเรียบร้อยแล้ว
โอ
หกเก้าสวยเนาะ
จอง้แล้ว
ตะวินตะวินเพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่ติดตาม
ค่ะ
สวย
ที่เพิ่นอ่า ก็เป็นลูกศิษย์ปู่เสรีตลอดนี่ครับสองคนเพิ่นนี่แหละ
มันติดตามมาตลอด
อ่า ตามมาตลอดอ้าว
ตามมากี่ปีแล้วตะวิน
ว้ายไปเป็นสามสี่ปีแล้วบ่เนาะ
โอ้
หกเก้าท่านผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่าผู้ใดมีเลขติดแม่นๆท่านผู้ชมเอามาใส่หกกับเก้าได้นะครับเพราะว่าจับคู่นี่ ก็บ่ค่อยบ่บ่เข่าพี่น้องจับคู่บ่เข่าแต่ว่าเลขสองตัวมาตัวนี่มาทุกงวด อ่า ท่านผู้ชม ถ้ามาถามเจลอตเตอรี่เออ เฮ็ดยังไงเจ สวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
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 อ่า
เอาคือเขาบ้านตะเวนเจมานะ
อ่า
เอาไปขายลอตเตอรี่มาเจ้างานขาวดำเจ๊ก็เลยได้เขา
เสียงนี่ยัง ยังแหบท่านได้หายอยู่เนาะ
เอามาขึ้นนี่ ที่แรกนอนแล้วบัดเด็กๆละไอแม่เบาเท่าแต่กะโออยู่มือนี่
อืม
มันโออยู่มือเศร้าจักเทีย
อันนี้ท่านผู้ชม นะครับเจเพิ่นเจเพิ่นหนึ่งเขานะครับผม
แล้วก็เย็น
บ้านเฮาขันมีข้าวเย็นเขาเจ้าจะว่าไม่ไม่เฮ็ดจังซี่
ได้
อุ่นมันบ่เจ
อุ่นไว้เพียลูกไส้ตะวินนั่นล่ะ
อ่า อ่าอุ่นนี่ท่านผู้ชมข้าวเย็นเฮาเหลือเฮาก็มาเฮ็ดจังซี่
ตุ้มนี่ เงียมันอย่างเงีย
อ่าไม่เฮ็ดจังซี่
บ่เงียดิ เขายากเขายาก
เขาเขาเอิ้นมาหยังเขาเอิ้นมาหยังเจ
เขาเย็นยันมันเนีย
เอาเอามาพีเอามานี่ออก
เอามาบีบีให้มันก่อนหน่อยๆยันมันไปอุ่นมันกลับเป็นคือจังเฮาหนึ่งเข่าไหม
เอามาบีออก มันยังเอ่อมันยังสุก อันนี้อะไรเจข้างๆ
เอาอุ้ย เวลาไม่ได้กินกระสมพักกับหนึ่งปลา
โอ้มันเป็นละตัวนั้นเนาะ
เออ ได้ปลามาหนึ่งท่านผู้ชมใส่ละเจปลาเฮา
เป็นแล้ว บ้าเฒ่า เอามากระเด้บ้าเฒ่า
อยู่นี่บ่มักกะบ่
มากแล้วอุ้ยละอันนี้เขาเสียอย่างเห็ดขอนไหม
เออ เฮ็ดปะเจ
เห็ดขอนเขาเจ้าปลูก
ว่าเป็นเห็ดขอนเห็ดขี้อ้อยตัวนั้น
อืม เฮ็ดขี้อ้อย
บ่แล้วเห็ดขอนไหม
อืม อืม
มันเป็นขี้อ้อยดิแม่หมู
เอาท่านผู้ชม
เห็ดขอนขาวไหมโอ้เห็ด
เจแล้วจะหนึ่งปลาบ้าวเถาได้ปลาจะถามแม่
เห็ดปวก
เห็ดโคตรน้อย
หมู อ่า
เออเห็ดคนน้อยที่เขาเลี้ยงน่ะเขาปลูกเอง
อืม แม่น เอาย่างสวนกันอยู่บาทนี่
มาพี่จะถามแม่หมูไอ้เจแล้วจะไปสิงได้ไอ้ต้นไอ้
ต้นชมพู
ชมพู่ไอ้เจอยู่นี่แหละ
เอา
อ่า
เอา
จะถามแม่หมูท่านผู้ชม
ถามว่าจังได
นะครับคือเพิ่นว่าเอ เจราชบุรีเพิ่นว่าจังไหนสนอก
โอ้
เออ
ที่ว่าเลขล่างอย่างเดียวนั่นบ่เพิ่นเน้นเลขวิ่งนะคะผู้ชม
อ่า อ่า
เน้นเลขวิ่งค่ะบัดนี้เพิ่นไห้มาแล้วเพิ่นไห้มาล่าง อย่างเดียว
อ่า
เน้นเลขวิ่ง เก้าตัวเดียว
จับคู่มาให้ป่ะ
โอ้
ค่ะจับคู่มาให้สองคู่ค่ะ
อ่า
จับคู่มาให้ เจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้า
โอ
เจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้า
้
ค่ะ
เออ บ่เป็นอย่างนี้พี่ท่านผู้ชมบ่าวเทาว่าแม่หมูนี่ อ่าเพิ่นก็จังจะมาอ่าสิงอยู่ข้างนี่เออ
อยู่ต้นชมพู่
นะครับ
ดอกคุณอ่ะ
ก็จะให้
ค่ะ
ให้ออกว่าพี่จะถามให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมเออ
เพิ่นกันเพิ่นก็เน้นเน้นอยู่เด้
อ่า
เพิ่นว่า เน้นที่หนึ่งเก้า
อืม
ค่ะ
เน้นหนึ่งเก้า
จ้ะ
วิ่งล่างตัวเดียววิ่งเก้า
วิ่งล่างตัวเดียว
อ่า
ค่ะ
วิ่งล่างตัวเดียววิ่งเก้า
ก็ จับคู่มาให้มีสองคู่มีเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าค่ะ
เก้างวดนี่ก็ถือว่าไม่แห้งที่ท่านผู้ชม นั่นมาแล้ว โต๊ะ เซ้ย <laughs> เออเป็นแต่เนี้ยเทเลเจโจกเขา
บ่เหนียวบันไดมันเป็นอุ่นแม่เบ้าเรานี่
เออ เพิ่นให้มาเก่ามาเป็นหมูเอาเจราชบุรีท่านผู้ชมนะครับเอ่อเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่างตัวเดียวคือเก่า
ค่ะเก้า
โอ้งั้น
นะผู้ใดมีเลขติดถ้าบ่มักที่เพิ่นจับให้เพิ่นจับให้
ค่ะ
แม่น
แมนค่ะหามาใส่เด็กกันเลยเลยเพิ่นว่า
เพิ่น เพิ่นจับให้ตัวใด
ค่ะเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้าค่ะ
เออเพิ่นจับให้หนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าได้พี่น้องได้อถ้าบ่มักหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้าหามาติดเก้าเลยเพิ่นเน้นเลขวิ่ง
จ้ะ
โอ้
นะปู่เสรีคือมาตรงกับปู่เสรีเถอะล่ะ
ตัวใด
ปู่เสรีหกเก้า
อุ้ย
นะครับผมแต่ว่าเน้นเลขเด่นท่านผู้ชมอ้าวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับท่านผู้ชม ปู่เสรีสกลนะครับปู่เสรีสกลหกเก้าเม็ดเดียว นะครับแล้วก็เจราชบุรี นะครับล่างอย่างเดียวนะครับวิ่งเก้านะครับผมจับคู
เจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้า
อ่ะเอาครับผม
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับปู่เสรีนะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับปู่ให้สามสามแปด นะครับบ่าวเฒ่ากระยำบาจับคู่นะครับจับคู่ของปูบอกให้เข่าท่านผู้ชม นะครับสองตัวจะมาตัวสามมาสามสอง อ่าบนมาหกสามนะครับสามมาทั้งบนทั้งล่าง นะครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับปู่เสรีนะครับ อ่าหกเก้าเม็ดเดียวด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ อ่าบ่าวเฒ่ากับย่ำเพื่อเก่าจับคู่ปูบ่ค่อยเข่าดอกพี่น้องนะครับแต่ว่าสองสองตัวมาตัว นะครับผู้ใดมักหกเก้าก็หาลอตเตอรี่เลยพี่น้องนะครับหรือผู้ใดมีเลขติดเป็นแม่นจับใส่หกกับเก้า นะครับ เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับผม สายเจราชบุรีนะครับสายเจราชบุรีนะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมวิ่งล่างตัวเดียว นะครับเลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นเก้าเม็ดเดียวท่านผู้ชม นะครับก็ตรงกันครับถ้าเลขเด่นนะครับปู่เสรีเห็นไหมครับติดเก้า นะครับเพิ่นจับคู่มาให้เมื่อวานหนึ่งเก้ากับเจ็ดเก้านะครับผม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมอันนี้ชุดล่างถ้าเข้ามากะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับผมหกเก้า นะครับหรือผู้ใดมีเลขเด่นเลข เลขติดแม่นๆนะครับจับมาใส่หกกับเก้านะครับเพราะว่า เลขปู่เสรีเนี่ยนะครับ สองตัวจะมาตัวจับคู่บอกให้มาน้ำกันพี่น้องแต่ว่าบ่แน่งวดนี้อาจมาน้ำกันได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับแคปหน้าจอครับผม อ่าสายเจราชบุรีนะครับเพิ่นส่งมาให้งวดนี้ถือว่า กระโดนแล้วที่เพิ่นบ่ได้ให้นะครับผมเพิ่นมั่นใจแม่นบ่
ค่ะมันก็มั่นใจอยู่งวดนี้
อ่าล่าง
แต่ว่า
อืม แคปหน้า
เพิ่นก็เด่นมาให้พร้อมหนึ่ง
ครับแคปหน้าจอครับผม
หนึ่งเก้านะคะ
เอา เจแล้วก็สารวนอยู่ขั้วนี่แหละ อ่า
ค่ะ
บ่าวเท่าได้เจพัก
ฮะ
พักไปตลาด <laughs> เลยได้มักน้ำ
ลวกเอาเนาะ
ลวกก็ได้เอ้า กับมักมักอื้อนี่เลยลวกเอาบ่
ลวก
ลวกเอาบ่
ลวก
อ่าเจจะลวก ลวกเอาท่านผู้ชม
ทั่วตำเป็นบ่ค่ะ
ฮะ
ตำทั่วบอก
ตำทั่วเจตำทั่ว
โอเคค่ะ
อ่าแม่หมูเพิ่นจะมีหยังมาให้เลยเนี่ย
เสร็จ โอ้ คุณแม่หมูเขาซื้อส้มปลาไข่
สมปลาไข่
ปลาสมไข่เจเอาบ่ต้องยกขึ้นก็ได้เจมาว่างพี่
แม่นค่ะ
เขายัดใส่บ่หรือแม่หมู
จากบรูคือกัน
อืม เออ
เขายัดไข่ใส่บ่
แต่เขาว่ามันเป็นแล้วท่านเพิ่นว่า
สมปลาไข่ท่านผู้ชม เอานะครับจะไม่กินข้าวแลงน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ นะครับกราบขอบบุญขอบคุณนะครับผมขอบคุณหมูบ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับผมเพิ่นมาสู่มืออยู่น้ำกันนี่แหละเพิ่นปืเพิ่นเพิ่งไปหาปู่เสรีสกลมานะครับกราบขอบบุญขอบคุณปู่เสรีสกลนะครับขอบคุณเจราชบุรีนะครับขอบคุณแม่หมูท่านผู้ชม
ค่ะ กันกินน้ำกันทีละ ค่ะ
นะครับขอบคุณเจลอตเตอรี่ขอบคุณทุกท่านนะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ